สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับธุรกิจเกษตรและธุรกิจการบินก็มานะคะเป็นหุ้นที่คุณผู้ชมถืออยู่หรือเปล่าด้วยไปติดตามใน
ค่ะ
Money Wise ค่ะ เอาละค่ะเที่ยงนี้เราย้อนไปดูข่าวเมื่อวานกันก่อนนะคะการประชุมบอร์ด BOI ท่านนายกไปเป็นประธานด้วยนะคะครั้งนี้เขาบอกว่าเม็ดเงินมากเป็นพิเศษเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่านายกไปนั่งหัวโต๊ะด้วยนะอนุมัติโครงการถึง17โครงการนะคะมูลค่า 78,000 กว่าล้านบาทค่ะแล้วโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการที่ใช้วัตถุดิบในประเทศนะคะก็คาดว่าน่าจะก่อให้เกิดการใช้วัตถุดิบในประเทศเนี่ยรวม 28,000 กว่าล้านบาทนะคะแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งสับสนนะคะอันนี้เป็นการอนุมัติ BOI แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์แก่บริษัทที่เข้าร่วมลงทุนแต่ยังเป็นสิทธิประโยชน์เก่านะคะตามประกาศกฎหมายของเมื่อปีที่แล้วยังไม่เป็นสิทธิประโยชน์ใหม่ที่เพิ่งเข้าครม.นะคะเพราะสิทธิประโยชน์ใหม่อย่างเช่นการยืดระยะเวลาการยกเว้นภาษีไปเป็น13 ปีลดหย่อนถึง 90% อะไรตรงนั้นยังอยู่ในกระบวนการจัดทำกฎหมายอยู่นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใน 17 โครงการนะคะมีใครกันบ้างที่อยู่ในตลาดหุ้นนะคะตัวแรกเลยค่ะคุณผู้ชม CPF ค่ะเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะกวาดไปถึง 4 โครงการค่ะเป็นโครงการเกี่ยวกับการผลิตอาหารสัตว์การอบพืชไซโลต่างๆนะคะรวมๆเม็ดเงินลงทุน 8,123 ล้านบาทค่ะก็กระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะมีทั้งร้อยเอ็ดเชียงรายสมุทรปราการปราจีนบุรีเป็นต้นค่ะซึ่งสิทธิประโยชน์ที่ได้ก็คือยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรแล้วก็ยกเว้นอากรวัตถุดิบแต่ว่าไม่ได้ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากนักค่ะ เห็นแบบนี้ก็แน่นอนแล้วนะคะว่าเดี๋ยว CPF ทุ่มเม็ดเงิน 8,000 กว่าล้านบาทเพื่อไปขยายการผลิตอาหารสัตว์รวมถึงสินค้าเกษตรต่างๆด้วยนะคะเราไปดูหุ้นของ CPF กันไม่ได้มีสตอรี่แค่เรื่องของ BOI อนุมัติการลงทุน CPF ยังมีเรื่องของการไปลงทุนไก่ในรัสเซียการจัดการปัญหากุ้ง EMS ที่ดีขึ้นรวมถึงค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุน CPF ทั้งนั้นเลยนะคะรวมถึงที่ผ่านมาราคาหุ้นดูต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานจริงด้วยบริษัทจึงมีการประกาศซื้อหุ้นคืน400 ล้านหุ้นวงเงินไม่เกิน 10,000 ล้านบาทที่เพิ่งประกาศซื้อหุ้นคืนในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นปัจจัยบวกที่น่าจะสนับสนุนหุ้น CPF อย่างที่บริษัทเห็นว่าราคาต่ำกว่า มูลค่าที่แท้จริงจึงมีการซื้อหุ้นคืนนะคะและราคาเป้าหมายของเดือนกันยายนนี้แหละค่ะจาก IAA Consensus ก็มีการปรับประมาณการ CPF ใหม่นะคะเป็นการเชียร์ให้ซื้อจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยค่ะราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ 23 บาท 50 สตางค์ถึง 27 บาท 67 สตางค์นะคะจากราคาตอนนี้ 21 บาทค่ะซึ่งถ้าไปดูราคา CPF นะคะค่อนข้างจะเป็นขาลงมาตั้งแต่ต้นปีนะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนี้แต่ว่าก็กลับมาได้จากประเด็นเรื่องของการซื้อหุ้นคืนแล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่านี่แหละค่ะเพราะ CPF ก็มีลูกค้าที่เป็นต่างประเทศรวมถึงการส่งออกสูงถึง 64% ของลูกค้ารวมด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะจากธุรกิจเกษตรที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI อีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจคือการบินค่ะตอนนี้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวมากมายแต่ดูเหมือนว่าเครื่องบินจะไม่เพียงพอในการรองรับนะคะจึงมี2บริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจาก BOI ให้เช่าเครื่องบินใหม่นั่นก็คือ แอร์เอเชีย แล้วก็ตัวของนกแอร์ค่ะสำหรับนกแอร์นะคะได้เครื่องบินไปทั้งหมด8ลำนะคะเป็นเครื่องบินแบบบอมบาเดีย Q400 ที่บรรจุผู้โดยสารได้ลำละ86ที่นั่งนะคะได้เช่าดำเนินการเครื่องบินใหม่8ลำเป็นระยะเวลา8ปีใช้เงินลงทุนทั้งหมด 6,700 กว่าล้านบาทค่ะส่วน Air Asia X นะคะจะเช่าเครื่องบินแบบ Airbus A อีก6ลำเงินลงทุน 18,700 ล้านบาทมหาศาลมากเลยนะคะและเงินลงทุนเหล่านี้ก็ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 5 ปีและยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรค่ะ ก็น่าจะช่วยเรื่องของต้นทุนได้เยอะนะคะเพราะว่าต้นทุนหลักๆเลยก็คือต้นทุนเช่าเครื่องบินแล้วก็ต้นทุนราคาน้ำมันตอนนี้น้ำมันปรับตัวลดลงแล้วก็ถือว่าเป็นผลบวกกับหุ้นกลุ่มการบินนะคะนอกจากนี้รอดูในช่วงของสิ้นปีค่ะไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเหตุระเบิดที่ราชประสงค์นะคะไม่ได้ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอย่างมีนัยสำคัญดูเหมือนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกันดู2ตัวนี้ระหว่างนกแอร์กับแอร์เอเชียตัวไหนน่าลงทุนมากกว่ากันนะคะดูชัดเจนได้จากผลประกอบการค่ะเพราะว่านกแอร์นะคะในช่วงของครึ่งปีแรกผลประกอบการขาดทุนไป148ล้านบาทค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นทางต่างประเทศนะคะอย่างตัวของนกสกู๊ตเพราะว่าที่ผ่านมาถูกแบนจาก ICAO นะคะทั้งการบินไปที่ญี่ปุ่นบินไปเกาหลีทำให้นกสกู๊ตสร้างผลขาดทุนค่อนข้างมากค่ะตรงกันข้ามกับ Air Asia นะคะ Air Asia X ของเขาสามารถเดินทางไปยังต่างประเทศได้อยู่แล้วก็ทำกำไรให้กับตัว AAV 712 ล้านบาทในครึ่งปีแรกมีการจ่ายปันผลครั้งแรกด้วย 10 สตางค์ต่อหุ้นค่ะก็เป็นเซนติเมนต์ที่ค่อนข้างดีเลยนะคะประกอบกับในช่วงปลายปีจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันอยู่ในระดับต่ำค่าเงินบาทอ่อนหนุนการท่องเที่ยวด้วยดังนั้นโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ค่ะในเดือนกันยายนนี้ก็เชียร์ตัวของ AAV อย่างชัดเจนเลยนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่ 5 บาทถึง 6 บาท 10 สตางค์แต่ว่าตอนนี้ราคาณวันนี้แอร์เอเชียอยู่ที่ 4 บาท 50 สตางค์ upside ก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่แล้วค่ะนี่เป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากตัวของการส่งเสริมภาครัฐนะคะก็เห็นอย่างชัดเจนว่านโยบายค่อยๆทยอยออกมาแล้วค่ะโดยเฉพาะนโยบายใหม่ของ BOI นะคะถ้าเกิดคลอดออกมาเมื่อไหร่แน่นอนว่าจะยิ่งเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับบรรดาบริษัทบรรดาธุรกิจเหล่านี้แหละค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวฝากดูความเคลื่อนไหวราคาหุ้นบ่ายนี้ด้วยนะคะ ว่าแต่ละตัวนั้นจะวิ่งแรงขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ